สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นการสอนวิธีลิงก์โปรแกรม OBS Studio กับ TikTok Live Studio นะครับ ซึ่งจะมีวิธีการและขั้นตอนอะไรบ้างไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ต้องขออธิบายก่อนนิดนึงนะฮะว่าทำไมต้องลิงก์ OBS Studio กับตัว TikTok Live Studio นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า OBS Studio เนี่ยเป็นโปรแกรมไลฟ์สดนะครับที่ใช้งานกับ Facebook TikTok YouTube Lazada Shopee นะครับสำหรับ TikTok ที่มี Key Stream นะครับสามารถใช้ OBS ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีกันนะครับ เพราะว่าเขาจะให้เฉพาะร้านค้าใหญ่ๆนะครับสำหรับ TikTok ที่มีให้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ เราจะใช้ TikTok Live เนี่ยก็คือโปรแกรม TikTok Live Studio นั่นเองนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าไลฟ์แพลตฟอร์มแยกกันก็ไม่มีปัญหานะครับ เราอยากจะไลฟ์ TikTok ก็ไลฟ์ไปเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนที่อยากจะไลฟ์ TikTok พร้อมกับ Facebook อยากจะไลฟ์ TikTok พร้อมกับ Shopee ซึ่งตรงนี้นะฮะก็จะมีวิธีการและก็ขั้นตอนในการลิงก์อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันนะฮะต้องบอกว่าเป็น trick นิดเดียวนะฮะคุณสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นนะฮะให้เราเนี่ยเข้าไปที่ OBS Studio นะครับ เปิดโปรแกรม OBS Studio ไว้เลยนะครับแล้วก็จะสังเกตไหมว่าภาพขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ทริคมีอยู่นิดเดียวนะครับ ให้ทุกคนนะกดไปที่ตรงนี้ครับ Start Virtual Camera ครับ กดปุ่มนี้ แล้วก็เปิดโปรแกรม TikTok ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมตั้ง OBS เนี่ยเป็นแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับ ตัว TikTok เนี่ยผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้กดเพิ่มแหล่งที่มาตรงนี้ครับ เพิ่มแหล่งที่มา กดเข้าไปครับ <coughs> ให้เข้ามาที่คำว่ากล้องนะครับ ให้เข้ามาที่คำว่ากล้องนะครับ แล้วก็กดเพิ่มครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวกล้องตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นชื่อว่า นี่ครับ ชื่อ OBS Virtual Camera ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ชื่อนี้ครับ แล้วก็ความละเอียดตามนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่มแหล่งที่มาครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดตรงนี้แล้วก็ขยายให้เต็มเฟรมแบบนี้นะครับ จะเห็นไหมครับว่าเราได้ภาพมาแล้วนะครับสำหรับใครที่กล้องตรงนี้มันกลับด้านกันให้กดมาที่ตรงนี้ครับ พลิกตรงนี้ถูกด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ภาพที่ได้จากตัวนี้เห็นไหมฮะ สองโปรแกรม นี่ครับ ได้ภาพตรงกันแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ OBS Studio แล้วก็ตัวนี้คือ TikTok Live Studio นะครับ ลิงก์กันแบบนี้นะฮะ แค่เรากด Start Virtual Camera แล้วก็มาตั้งค่าตรงกล้องเนี่ยเป็น OBS Virtual Camera ก็สามารถลิงก์โปรแกรม OBS กับ TikTok Live Studio ได้แล้วนะครับ ส่วนตัว OBS เนี่ยเราก็จะไลฟ์ Facebook ไลฟ์ Shopee ไลฟ์ YouTube นะครับไลฟ์ TikTok ที่มี Key Stream ไลฟ์ Shopee ได้เลยนะครับ หรือว่า Lazada ก็ได้ ส่วนตรงนี้ TikTok Live Studio เราก็ไลฟ์ TikTok ของเราไปนะครับ เพียงแต่ว่า วิธีการไลฟ์แบบนี้ต้องแม่นยำนิดนึงนะฮะ ห้ามพูดผิดเด็ดขาด เพราะว่า TikTok เขาอาจจะตรวจรู้ก็ได้นะครับว่าเรากำลังไลฟ์ซ้อนแพลตฟอร์มอื่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำวิธีการนี้นะฮะก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยใดๆนะครับ สามารถสอบถามมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาแล้วก็ทำคลิปให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ